สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาซ่อมเครื่องนะคะว่าอันนี้ก็คือ มา รีวิวตัวเครื่องที่ขายให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องมือสองสภาพสวยงามนะคะ ใหม่เอี่ยมเลย ตัวเนี้ยยังไม่เคยแกะซ่อมนะคะ ก็คือสวยแล้วก็แบตยังไม่เสื่อมด้วย อันนี้ยังคงใช้งานต่อไปได้อีก ยาวๆนะคะ อีกอย่างน้อยก็คือ 2-3 ปีเลย แล้วก็ตัวสเปคนะคะ สวยงามมาก จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น macbook Pro A1502 ปี 15 นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วของเราจะขายแต่เครื่องปี 15 ขึ้นไปแล้วนะคะ ถ้าแบบสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องมือสองนะคะ สามารถ สอบถามเข้ามาได้ผ่านทางไลน์ อันนี้ก็คือในบางเครื่องเรามีกล่องให้ด้วย ตัวนี้ถ้าส่วนใหญ่เครื่องมือสองก็แล้วแต่จะมีกล่องไหมนะคะ แต่ว่าเราจะขายเป็นตัวเครื่องที่สภาพดียังไม่เคยผ่านงานซ่อมนะคะ เราไม่เคยผ่านงานบอร์ดมาก่อน ตัวนี้ก็คือ มีมาพร้อมกล่องด้วยพร้อมชุดชาร์จด้วยอยู่ข้างในนะคะ ก็ถ้ามือสองเนี่ยชุดชาร์จสายก็อาจจะเหลืองไปบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือ เนี่ยคือเราทำความสะอาดดูแลให้กับลูกค้าเป็นอย่างดีเลย ทั้งคีย์บอร์ดทั้ง trackpad ทุกอย่างสวยงาม สวยเอี่ยมมากเป็นเครื่องมือสองที่สวยก็ค่อนข้างคัดสภาพมานะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาทางไลน์ได้ ทางเราก็จะมีเครื่องมือสองเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ พอจะรับเครื่องมือสองมาบ้าง แต่เราก็ต้องคัดเครื่องนะ ส่วนตัวเครื่องตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ มันไม่เคยผ่านงานซ่อมบอร์ดมานะ แต่ว่าทางเราอ่ะมีเปลี่ยนลำโพงแถมไปให้คุณลูกค้าด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ เดิมเขาลำโพงมีปัญหาเนาะ แตก เลย ก็คือเนี่ยค่ะ อันนี้คืออะไหล่ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะคะ เป็นลำโพงของทางร้านก็เปลี่ยนให้เหมือนกัน แล้วก็เครื่องมือสองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีประกันของเรารับประกันให้3 เดือน นะคะ แต่รับประกันให้ในกรณีที่ ไม่ได้แบบว่าเสียหรือเครื่องดับมาเลยอย่างเงี้ยหรือโดนน้ำมาอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ได้รับประกันให้ เราก็รับประกันตัวคุณภาพของเครื่องนะคะ ก็ส่วนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราช่างบัวจะเทสตัวลำโพงที่เปลี่ยนไปให้นะคะ ตัวเนี้ยลำโพงเสียงดี เปลี่ยนมาแล้วดีมากเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อันเนี้ยเนี่ย ของเดิมคือแตก ปกติซื้อเครื่องมือสอง ส่วนใหญ่ก็ขายตามสภาพนะคะ แต่ข้อดีซื้อกับ ร้านของเราอะ ทางเราเจออะไรมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พร้อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย เอาส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้แบบ เยอะมากอะค่ะ ไม่ได้มีอาการเสียอะไรเยอะมากเงี้ย ของทางเราอะ จะเปลี่ยนเป็นตัวแบตเตอรี่ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไหล่อะค่ะ ที่เป็นของใหม่ให้เลย ยกเว้นตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็คือ ทางเราจะต้องคิดเงินเพิ่มนิดนึง อันนี้ก็คือตัวลำโพงเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนแถมให้นะคะ เดี๋ยว เรามาลอง test เสียงดูก่อนนะคะ อันนี้เน็ตจะช้านิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลอง test เสียงดู อันนี้ก็คือตัวเครื่องตัวนี้ข้อดีคือจอ 2K ด้วยสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็คือเปิดเสียงสุดเลยนะคะ
There goes my heart beating.
เสียงเพราะมาก เนี่ยคือเราเปลี่ยนลำโพงตัวใหม่ให้เลยนะคะ
Losing my sleep.
นี่สวยมาก
Please come back now. There goes my mind racing.
พร้อมใช้งานเลยนะคะ
The reason.
ก็แบบว่าสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจจะซื้อเครื่องกับทางร้านนะคะ อันเนี้ยถ้าสมมุติลูกค้ามีต้องการซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ทางเราก็พอจะลงให้ได้บ้างนะคะ ก็คือพอแถมให้ พร้อมกับตัวเครื่องไป ก็สามารถ แจ้งเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้ก็คือเรามี OS ติดเครื่องให้อยู่แล้ว ก็คือเช็คความเรียบร้อยอะไรไป ค่ะ ก็ ยังไงขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจซื้อเครื่องมือสอง สามารถติดต่อที่ร้าน Smile IT Service ได้เลยนะคะ สอบถามผ่านทาง LINE at Official Account ของทางร้าน หรือเป็นเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ถ้า LINE จะตอบไวกว่านะคะ ก็วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ